กินส้มกินแสวพี่น้องมื้อนี้ หลายแนวกินอยู่ ที่แรกเพิ่นขึ้นบักเฟืองมา ที่แรกก็ขึ้นมะเฟือง <laughs> อันนี้แหม อันนี้บักกอกบัดนี้ บักกอก บักกอก บักเฟือง บักกอก เขือเลน ก็คือมะเขือเทศ แล้วก็หมากหยัง หมากหยัง มะนาว ต้องคนก่อน เดี๋ยว วิธีการ คนแจ่วก่อนพี่น้อง
บักกอก บักกอกหยัง
บ่ต้องบักกอก คนแจ่วก่อนจ้า เอาตะไคร้คน เอาช้อนมาเนาะ
เสียบบักขามมาเลยนะ เสียบบักขามมาเลยนะ
เอาตะไคร้คนแจ่วพี่น้อง
เอามาเบิดเลยเด้อ
น้ำลายแตก ขนาดเพิ่งคนแจ่วเด้นี่
ขอตังค์ ตังค์
ครับ เข็ดแข้ว กิน เอ้า ตะไคร้มันก็บ่ได้ส้มเด้อ นั่นล่ะมันชาดี บ่มีไม้เสียบอันนี้แท้วะ เสียบบักนาว เอาแม่มันอีก
อุ้ย
ตะเกียบแม่ไม่ได้เอามาไหม
ไปเอาส้อมก็ได้
ไม่จะไปเอา
อ้วน
ไม่ไปละ
เอาแม่ เหลือบักหลาย ไป
บ่ได้กินหมดปานนั้น เอาบ่เฮา เอาบ่
อยากลองด้วย
เลย
อยากลองไหม
กินจังซี่ล่ะ เอาเลย หนึ่ง สอง ไม่ได้ให้ออมกิน ไม่ได้ออมกิน
พี่ออมก็
มา มา ออมกินนี่
ไปลองให้พี่ออมสักคำเลย
โอ้ย เอาเข้าไปเบิดเลย